ต้านไม่ไหวลูกยางสาวไทยพ่ายโปแลนด์ศูนถึงสเซตศึก VN L 2023นัดสการแข่งขันวอลเล่บอลหญิงเนชั่นลีกส0 2 3ัสัปดาห์แรกนัดสามที่อันธัญญาสปอร์ทฮอนเมืองอันธัญญาประเทศตุรกีทีมชาติไทยอันดับ14ของโลกที่มีอยู่4คะแนนลงสนามพบกับทีมชาติโปแลนด์อันดับ9ของโลกที่มีอยู่5คะแนนวันนี้โคตด,ด่วน ด้านในสีวัชชเมธากุลจัดผู้เล่นตัวจริงลงสนาม6คนแรกประกอบไปด้วยอัชาราพรคงยศพิมพิชยากกรัมทัดดาวนึกแจ้งจรัดพรบรรดาศักดิ์พรพัน์เกิดปราดและชัชชุอรารโมกศีผลการแข่งขันปรากฏว่าทัพลูกยางสาวไทยสู้เต็มที่แต่ก็ต้านความแข็งแกร่งของสาวโปรไม่ไหวพ่ายไป3เซตรวดด้วยคะแนน20ต่อ25 16, 25และ15 25 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้อันดับ24ของโลกในวันเสาร์ที่3มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง7 HD กด35เวลา18นาฬิกา